อยากให้ดูจริงๆนะนี่ดูผิว ผิวมัน โอ้ย ใสไม่รู้จะใสไปไหนเนี่ย จริงๆนะนี่คือเซรั่มนะคะอูมาซูเปอร์เซรั่มนะคะ เราจะมาเป็นรูปแบบเข็มนี้นะเพราะอยากจะบอกว่ามันทดแทนการโบท็อกได้นะคะด้วยนะนี่นะคะวิธีใช้นะคะเปิดจุกออกมาจริงๆมันจะมีจุกชั้นในด้วยนะคะแต่พี่ต้อมเอาออกไปแล้วเพราะว่าไม่ให้ไม่ให้ช้านะคะ จะมีจุกซับอีกชั้นหนึ่ง แล้วเราก็ปลดล็อกเข็มนะคะ พอปลดล็อกเข็มเราฉีดไปบนใบหน้าเลย ทาไปเลยนะคะ จริงๆวันนี้อยากทาให้ดูข้างเดียว มันจะได้เน้นๆไปข้างเดียวนะคะ พอเราทาไปแล้ว เราก็ วนๆนะคะให้มันซึมลงไปนะคะใต้ตานี่ก็ทาไปเลยนะคะ ทาไปเลยเพราะเป็น eye cream ในตัวนะคะด้วยความที่สารสกัดจากธรรมชาติปกติแล้วเนี่ยครีมทั่วไปหรือเซรั่มทั่วไปเนี่ยจะต้องเขาจะต้องบอกว่าต้องเว้นใต้ตาใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ต้องนะคะ เพราะพี่ต้อมบอกเลยว่าหน้าพี่ต้อมเด็กกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยใช่ค่ะเพราะว่าเซรั่มตัวนี้มันตอบโจทย์งานผิวนะทำให้พี่ต้อมผิวดูอ่อนเยาว์ลุกยางลงได้อันนี้นะคะจะบอกว่าวันนี้วนๆเนี่ยคือไม่ตบให้ดู แต่ถ้าตบเนี่ยคุณจะเห็นเส้นใยคอลลาเจนนะคะเดี๋ยวให้ดูอีกที อันนี้นะคะใช้ดูนะข้างเดียวอยากใช้ข้างเดียว ไม่อยากใช้สองข้าง นี่ให้ดูให้เห็นเลยนะคะว่าหน้ามันฉ่ำ หน้ามันฉ่ำมันชุ่มชื้นมันไม่แห้งตึง แล้วพอใช้ไปใช้ไปนะคะมันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะจะทำให้คุณเนี่ย ผลัดเซลล์ผิวที่ตายไปแล้วเนี่ยเหมือนให้ผิวกำเนิดใหม่ในทุกๆวันที่คุณตื่นนอนนะคะ นี่ใช้ดูข้างเดียวเห็นปะ เนี่ย ข้างเนี้ย